บุญข้าวตอกบุญใหญ่ชาวอีสาน เป็นตำนานประเพณีที่สดใส จากข้าวเปลือกเหลืองทองมองแต่ไกล คั่วมาได้เป็นข้าวตอกบอกกันไป สีนั้นสวยขาวนวลชวนประจักษ์ สร้างความรักสร้างประโยชน์แสนยิ่งใหญ่ ทั้งมีกลิ่นหอมหวานชวนหลงใหล สืบสานไว้ประเพณีที่งดงาม
สวัสดีค่ะ พวกเราครูแกนนำฐานการเรียนรู้การทำข้าวตอก กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มีครูแกนนำดังนี้ ดิฉันนางบุณิกายาเงิน
ดิฉันนางสาวธัญรัตน์ ยาเงิน
และดิฉันนางสาว Wachiraporn Meesat
ฐานการเรียนรู้การทำข้าวตอก เป็นการนำวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น นั่นคือข้าว มาทำเป็นฐานการเรียนรู้ เนื่องจากชุมชนตำบลเบิดทำข้าวตอก เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และได้ศึกษาความรู้จากนางสาวบัวเงินพวงแก้ว และดิฉันมีความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยเหตุดังกล่าว จึงได้จัดทำฐานการเรียนรู้การทำข้าวตอกนี้ขึ้น เพื่อเป็นการศึกษาขั้นตอนการทำข้าวตอก สืบสานประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นแนวทางในการหารายได้ประกอบอาชีพ และเป็นการฝึกทักษะอาชีพ
จากการศึกษาเรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน นางสาวบัวเงินพวงแก้ว ทำให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำข้าวตอก จึงได้จัดทำใบงาน วิธีการทำข้าวตอก วิธีการทำงาน ประโยชน์และความสำคัญของการทำข้าวตอก รู้วิธีการสอน การประเมินผลจากใบงาน และสิ่งที่สำคัญ คุณครูมีคุณธรรม รักและเมตตาศิษย์ ตรงต่อเวลาในการจัดการเรียนการสอน
ได้มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความพอประมาณ เลือกเรียนวิชาที่มีความเหมาะสมกับความถนัด ความสนใจ ความสามารถของตนเอง การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีความพอเหมาะพอดีต่อผู้ใช้งาน และสอดคล้องกับงบประมาณ ในการจัดการเรียนการสอนฐานการเรียนรู้การทำข้าวตอก ต้องการให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และที่สำคัญนักเรียนจะต้องมีความรู้ ทำให้เกิดทักษะการทำข้าวตอก และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี คณะครูได้มีการวางแผนการทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนการสอน จัดทำใบงาน และศึกษาขั้นตอนการทำข้าวตอกจากคุณแม่บัวเงินพวงแก้ว ที่มีการทำข้าวตอกในตำบลเบิด
นี่คือการจัดการเรียนการสอนแบบพอเพียง การทำข้าวตอกอยากให้เกิดสีมิติแก่นักเรียน ด้านวัตถุนักเรียนทำข้าวตอกเป็น มีข้าวตอกรับประทานโดยไม่ต้องซื้อ มีเงินเหลือเก็บ ประหยัดและคุ้มค่า นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนและมีอาชีพ สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นกับนักเรียนอีกอย่างหนึ่งคือ การทำงานเป็นทีมโดยจะมีการแบ่งกลุ่มในการจัดทำกิจกรรม ด้านสิ่งแวดล้อมก่อนจะทำความสะอาด จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำกิจกรรมให้เรียบร้อย ปลอดภัย สะดวกต่อการใช้งานในครั้งถัดไป และไม่สร้างขยะ จัดฐานการเรียนรู้ให้น่าอยู่ เศษจากข้าวเปลือกสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยบำรุงดิน หรือนำไปเป็นอาหารสัตว์ ด้านวัฒนธรรมเรียนรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้าน นางสาวบัวเงินพวงแก้ว และเป็นอาชีพของภูมิปัญญาท้องถิ่นตำบลเบิด
ฐานการเรียนรู้การทำข้าวตอก สนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ มีงานทำ มีอาชีพ ใช้หลักการทรงงาน ไม่ยึดวิชาการ ทำอย่างง่าย และมีนวัตกรรม เขียนคู่มือความรู้ ต่อไปนี้จะให้นักเรียนนำเสนอการทำข้าวตอกแล้วเกิด สอง สาม สี่ กับนักเรียนอย่างไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนแกนนำฐานการทำข้าวตอกกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์
ฐานการเรียนรู้การทำข้าวตอกของพวกเรานะคะเป็นการนำวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นในตำบลเบิด นั่นคือข้าวมาจัดทำเป็นฐานการเรียนรู้ครับ โดยที่คำว่าข้าวตอกนะครับจะประกอบไปด้วยคำว่าข้าวกับคำว่าตอกที่แปลว่าแตก เป็นการนำข้าวเปลือกข้าวเหนียวมาคั่วให้เปลือกแตกออกและเมล็ดบานออกเป็นดอกสีขาวคล้ายดอกมะลิครับ ซึ่งในทุกๆปีนะคะจะมีการนำข้าวกระยาสารทไปทำบุญที่วัด ซึ่งข้าวกระยาสารทนั้นนะครับจะทำมาจากข้าวตอก จะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนตำบลเบิด มีความเกี่ยวข้องกับข้าวตอก ด้วยเหตุนี้ฐานการเรียนรู้การทำข้าวตอก จึงได้มีการจัดทำขึ้นเพื่อศึกษาขั้นตอนการทำข้าวตอก เป็นแนวทางในการหารายได้ระหว่างเรียน สร้างอาชีพในอนาคต ฝึกทักษะอาชีพคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น และเป็นการเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงครับ
ก่อนที่จะทำฐานการเรียนรู้นี้ พวกเราได้มีการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการทำข้าวตอก ซึ่งข้าวที่นำมาใช้เป็นข้าวเปลือกข้าวเหนียว วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ อุณหภูมิไฟที่ใช้ในการคั่ว ความสำคัญและประโยชน์ในการทำข้าวตอก ในการดำเนินกิจกรรม เราได้ยึดหลักคุณธรรมความขยันอดทน ความเพียรพยายาม และความมีวินัยความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และขอขอบพระคุณคุณแม่บัวเงิน พวงแก้ว ปราชญ์ชาวบ้านตำบลเบิด ที่มีความเมตตากรุณา คอยให้คำแนะนำบ่งชี้ในการศึกษาการทำข้าวตอก
ในเวลาทำงานจะมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนตามความเหมาะสม ความถนัดแต่ละบุคคล จะคำนึงถึงวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาใช้ อุณหภูมิไฟที่ใช้ในการคั่วข้าวตอก คำนึงถึงสถานที่ในการจัดกิจกรรม เวลาที่ใช้ในการจัดกิจกรรม และคำนึงถึงเวลาที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อการเรียน เหตุผลในการเข้าใช้กิจกรรมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ฝึกทักษะในการทำข้าวตอก แล้วยังสามารถนำไปต่อยอดประกอบอาชีพได้ค่ะ ทั้งนี้ยังทำให้พวกเรามีภูมิคุ้มกัน การวางแผนการทำงานให้เป็นระบบ จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ที่จะใช้ในการทำเพื่อให้คนที่จะเข้าใช้ฐานการเรียนรู้ประสบความสำเร็จ และมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง
จากการศึกษาลงมือปฏิบัติฐานการเรียนรู้การทำข้าวตอก สามารถปรับและประยุกต์ใช้เพื่อเตรียมพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ เช่น วัตถุ จากการทำกิจกรรมในฐานการเรียนรู้ พวกเราจะได้ข้าวตอก ซึ่งสามารถนำไปรับประทานหรือจำหน่ายเป็นการสร้างรายได้ให้กับตนเอง และยังได้กากข้าวเปลือกที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย และที่สำคัญในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ ได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย และยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ให้กับผู้อื่นได้ค่ะ
ฐานการเรียนรู้การทำข้าวตอก นอกจากจะได้ข้าวตอกแล้ว เรายังได้เปลือกข้าวที่สามารถนำไปทำเป็นอาหารสัตว์ เช่นหมูไก่เป็ดเป็นต้น นำไปทำเป็นปุ๋ยในการปลูกต้นไม้ให้ดินดีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การทำข้าวตอกจัดว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านตำบลเบิด คุณแม่บัวเงินพวงแก้ว ที่มีการทำข้าวตอกเป็นอาชีพเสริมและสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนและชุมชนค่ะ
ฐานการเรียนรู้การทำข้าวตอกกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพขอขอบคุณค่ะ